ประทับใจยังไงว่าคือมันตรงนี้มันจะแตกแขนงดีลูกดก
ครับมันประทับใจว่าแตกแขนงดีติดผลได้ดี
ผิวสวย ครับ ครับผม
เพราะว่ามันยอดออกเนื้อเขาดี
ครับผม
นี่ครับที่ไอ้ความประทับใจของโสมแดงครับ
ครับ
เพราะว่าอยากให้ได้ใช้กันนะครับ
ครับชัดเจนไหมครับโอ้โห
เกษตรกรได้ใช้กันทุกคนเลย
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับอ่าคุณอเนกแฟนพันธุ์แท้ครับจากที่ชีวิตที่ต้องเป็นหนี้ใช่ไหม โอ้โหแรกๆนี่เป็นหนี้ก็อักเลยแต่มาใช้โสมแดงตอนนี้
ครับ
คุณอเนกบอกสบายใจแล้วครับ
สบายใจขึ้นนะครับ
ครับผมหลุดหนี้หลุดสินครับ ครับผมก็โสมแดงถึงบอกสโลแกนของโสมแดง ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตพลิกชีวิตเกษตรกรนี่นะครับพลิกชีวิตเกษตรกรจริงๆครับครับผมและผมอยากให้คุณอเนกนะ
ครับ ครับ
พาดูหน่อยครับมาไปดูดูดูตามมาครับกล้องตามมาไอ้บนบนร่องเหยียบได้นะ
ครับเดี๋ยวได้ครับ
ได้ครับ นี่มาดูครับมาดูนี่ดูความดกของแตงครับเนี่ยครับ นู่นครับดูครับนู่นนี่ขนาดฝนตกตลอดนะครับ ฝนตกตลอดและน้ำโอ้โหมันมันดินมันฉ่ำนะครับดูขนาดเหยียบนี่ดินยังแฉะเลยครับ
มาครับ
โอ้โห
มาดูแถวนี้ครับ
นี่นี่มาดูครับมาดูมาเบิงมาเบิงพี่น้องพี่น้องมาเบิงเด้อ <laughs> มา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 จังเสมาจังเสนะ
นี่ครับยังไม่ถึงยังไม่ถึงวันตัด
นะ นี่นี่นี่
ต้องดู
กล้องดูครับนี่นี่ให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมได้ดูหน่อยครับว่านี่
ครับ
อีกประมาณเจ็ดวันจะได้ตัดครับแล้วอ้อแตงโมตรงเนี้ยโดนน้ำมาตลอดฝนตกตลอดใช่ไหม
ครับฝนตกเรื่อยๆครับมีแดดทั้งวันแล้วก็ตกมา
ฝนตกไม่เราเรียกฝนตกเรื่อยๆแล้วมีแดดเนี้ยมันมันแตงโมมันจะไม่ชอบใช่ไหม
ก็ตก ครับ
ทำไมอย่างนี้มันเหมือนมันเหมือนจะโดนต้มใช่ไหม
ไม่ชอบครับ มันตกบ่อยก็ไม่ดีครับ
<laughs> อันนี้มันตกแทบจะทุกวันนะครับ ก็คุณนั่นแหละก็คือมั่นใจครับนี่
แต่ว่า ก็ ใช้โสมแดงก็ถือว่า
โอ้โหดูนี่ครับ
สวยครับ
เอาแล้วคุณหมอไปเยือนอะไรนู่นล่ะครับ
กำลังเบิ่งแตงโม
อ๋อก็อ๋อคุณหมอนู่นนู่นนู่นกล้องนู่นนู่นโน่นกล้องหันไปดูคุณหมอเลยโน่นกำลังเบิกแตงโม
ยังไม่ถึงอายุ
โอ้โน่น <laughs> เฮ้ยลักษณะเหมือนนั่งขี้นะคุณหมอ <laughs> เอามันหลุดได้ไงอ่ะ เอายุ่งแล้ว
เอาไว้เอาไว้เนี่ยมัน ยังยังอ่อนอยู่เอาเอาไว้ที่ตรงเขาแหละ
เอาเอา เอาไว้ต้องเถาไว้ต้องเถาเอาไว้ต้องเถาไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาเด้ออย่าอย่า วางไว้เฉยมันไม่มันไม่ถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมันจะมันจะตามกันเด้อ
ครับเอาไว้ตรงเขาแหละยัง
ครับผมก็ชัดเจนนะครับอันนี้ อย่าใช้คุณอเนกวากความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรว่าใช้โสมแดงแล้วมันดีอย่างไรครับ
สายโสมแดงดีจริงๆครับเยี่ยมจริงๆครับ
ครับผม
ได้ผลผลิตดี
ครับ และ
เพราะว่าลดต้นทุนน้อย
แล้วเออ
ได้กำไรมาก
แล้วความหวานของแตงเป็นยังไงครับ
ความหวานกรอบอร่อยครับ
หวานกรอบเพราะเปลือกแตงแตงนี้จะเปลือกสวยแล้วเปลือกจะบาง
ครับ
เนื้อแดงหมดแดงแดงธรรมชาติครับแล้วจะหวานรสชาติหวานกรอบครับ ครับผมก็ชัดเจนนะครับอันนี้โสมแดง อยากจะพี่น้องเกษตรกร ลองนำไปใช้ครับเออคุณอเนกพอจะจำเบอร์ได้ไหมครับ เบอร์คุณอเนกครับฝากเบอร์ไว้เลยครับ เผื่อพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมสนใจนะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้ครับ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับ
จำใจเลย
ครับผมก็คุณอเนกบอกว่าจำเบอร์ไม่ได้ครับครับผมก็ ต้องสุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณอเนก
ครับ
และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาช่วยเกษตรกรฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดิน ทำให้พืชเจริญเติบโตไวพืชจะกินอาหารได้ดีผล จะเป็นจังซี่ได้นี่นะครับเนี่ยผลสวย นี่ครับเป็นไงครับสุดยอดไหมครับครับผมใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้ เย่เยี่ยม